ในช่วงที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวลับๆของสหรัฐอเมริกาที่แอบดำเนินการโดยไม่ให้ประเทศอื่นๆได้รู้เห็น นั่นก็คือการอนุมัติยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ฉบับลับเฉพาะให้หน่วยงานความมั่นคงและเจ้าหน้าที่ระดับสูงเท่านั้น ซึ่งเนื้อหาในยุทธศาสตร์ฉบับนี้จะเน้นการเตรียมความพร้อมให้สหรัฐสามารถเอาชนะและเผชิญหน้ากับจีน รัสเซีย รวมทั้งเกาหลีเหนือด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้ แน่นอนว่าเรื่องแบบนี้รั่วไหลออกมาปุ๊บ ก็มีกระแสวิจารณ์จากนานาชาติทันที เพราะถ้าสหรัฐทำแบบนั้นจริง ย่อมจะมีหลายๆประเทศไม่สบายใจ ลองคิดดูว่าใครจะปล่อยให้สหรัฐอเมริกาแอบวางแผนการใหญ่อยู่ประเทศเดียว ดังนั้นเราจะได้เห็นจีนและเกาหลีเหนือออกมาโวยวายเรื่องนี้กันอยู่พักใหญ่ The Intelligence Podcast จะขอชวนทำความเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไปดูกันว่าตกลงแล้วอเมริกาวางแผนยังไง นี่เป็นความตื่นตกใจไปก่อนของจีนและเกาหลีเหนือหรือเปล่า หรือว่าเป็นแผนของรัสเซียที่เปิดเผยเรื่องนี้ออกมาเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของสหรัฐในเวทีโลก ลองฟังและแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอเริ่มที่ว่ายุทธศาสตร์นิวเคลียร์ของสหรัฐคืออะไร ปกติแล้วรัฐบาลสหรัฐจะมีการจัดทำยุทธศาสตร์นิวเคลียร์แห่งชาติออกมาเผยแพร่เป็นระยะระยะ เพื่อจะเป็นกรอบดำเนินนโยบายและของงบประมาณจากฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ฉบับที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ในตอนนี้ ก็คือฉบับลับที่สุดที่ประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนแอบเซ็นอนุมัติเงียบๆไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเอกสารฉบับนี้ไม่มีใครพูดถึง แต่ที่ข่าวหลุดออกมาได้ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐไปพูดถึงเรื่องนี้เข้าค่ะ โดยบอกว่าจะเป็นเอกสารฉบับแรกที่เปลี่ยนทิศทางนโยบายนิวเคลียร์ของสหรัฐให้เป็นไปในลักษณะเชิงรุกมากกว่าเชิงรับ สาเหตุที่ทำให้ยุทธศาสตร์ของสหรัฐต้องเปลี่ยนแปลงไป เป็นเพราะว่าจีนสะสมอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มมากขึ้น ส่วนรัสเซียเองก็กำลังพัฒนาอาวุธรูปแบบใหม่ๆที่มีการใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์ ซึ่งไม่จัดว่าเป็นอาวุธนิวเคลียร์แต่ว่ามีขีดความสามารถสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นอเมริกาเองก็เลยต้องตื่นตัวเพื่อที่จะรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ ทีนี้ถ้าถามว่าก็ในเมื่อประธานาธิบดีไบเดนเซ็นอนุมัติเอกสารนี้ไปนานแล้ว แล้วทำไมเพิ่งจะมาเป็นเรื่องในตอนนี้ ก็เป็นเพราะว่าฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐกำลังจะพิจารณางบประมาณป้องกันประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอเมริกาต้องเตรียมการทุกอย่างก่อนที่ประธานาธิบดีไบเดนจะลงจากตำแหน่ง ก็เลยมีการพูดถึงเอกสารที่ชื่อว่า Nuclear Weapons Employment Guidance ที่พูดถึงความจำเป็นที่สหรัฐจะต้องเพิ่มจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ และพัฒนารูปแบบการใช้อาวุธนิวเคลียร์ด้วย เรียกง่ายๆว่าต้องเพิ่มทั้งปริมาณ และเปลี่ยนแปลงรูปแบบให้สามารถใช้งานได้ง่ายและหลากหลายเพิ่มมากขึ้น เพื่อรับมือกับความท้าทายต่างๆ อาวุธนิวเคลียร์อาจจะไม่จำเป็นต้องมีหน้าตาเป็นหัวรบนิวเคลียร์ลูกใหญ่ๆอีกต่อไป สาเหตุที่อเมริกาต้องทำอย่างนั้น เพราะว่านอกเหนือจากจีนและรัสเซียจะเพิ่มขีดความสามารถอย่างต่อเนื่องแล้ว ปัจจุบันทั้งสองประเทศยังร่วมมือกันอีกด้วย ก็เลยทำให้มีโอกาสที่ทั้งสองประเทศจะไล่ตามเทคโนโลยีของสหรัฐได้ทัน นอกจากนี้ในช่วงปีที่ผ่านมา บางประเทศก็ยังประกาศขู่ว่าจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือว่าเกาหลีเหนือ ประกาศจะไม่ปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างแน่นอน ทางจีนเองก็มีรายงานว่ากำลังเพิ่มจำนวนหัวรบนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเหล่านักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญในสหรัฐ เขากำลังมองว่าตอนนี้อเมริกาจำเป็นที่จะต้องขยายขีดความสามารถด้านอาวุธนิวเคลียร์ และต้องมองโลกตามความเป็นจริง ยอมรับว่าอเมริกาต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสงครามเย็นครั้งใหม่ ที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์เป็นปัจจัยต่อรองสำคัญค่ะ เรื่องนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็น่าห่วงกังวลจริงๆนะคะ รวมทั้งเป็นเรื่องที่สหรัฐอาจจะต้องโน้มน้าวหรือว่าชี้แจงนานาชาติให้ได้ ไม่งั้นมีโอกาสที่จะสูญเสียภาพลักษณ์การเป็นผู้รักษาความมั่นคงและสันติภาพของโลกไปได้อย่างแน่นอน การเพิ่มจำนวนและพัฒนารูปแบบอาวุธนิวเคลียร์ของอเมริกา เอาจริงๆแล้วขัดแย้งกับกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่า หรือว่าผิดกับข้อตกลงควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ และอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ที่สหรัฐเคยไปตกลงเอาไว้ที่กับใครที่ไหนหรือไม่ และข้อมูลที่น่าสนใจที่เราเจอก็คือ สหรัฐไม่ได้ให้สัตยาบันในสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์ ที่หมายถึงการห้ามพัฒนา ทดลอง ผลิต ติดตั้ง ถ่ายโอน หรือว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์นะคะ เพราะฉะนั้น ความตกลงระหว่างประเทศฉบับนี้อาจจะทำอะไรสหรัฐไม่ได้ ไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศ หรือว่าข้อตกลงระหว่างประเทศไหน จะคอยควบคุมการผลิตหรือว่าการขยายขีดความสามารถด้านอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐเลยค่ะ ประเด็นที่สองที่ทำให้เรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านนิวเคลียร์ของสหรัฐ อาจจะทำให้ประเทศอื่นๆ ตื่นตัวเรื่องการพัฒนาและเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะรับมือกับสงครามนิวเคลียร์ในอนาคตเหมือนกันค่ะ ที่แน่ๆตอนนี้ก็มีจีนกับเกาหลีเหนือที่เคลื่อนไหวแล้วนะคะ ด้วยการออกมาโจมตีการเปลี่ยนแปลงนโยบายของสหรัฐ และบอกด้วยว่าเขาก็จะเตรียมพร้อมเหมือนกัน ซึ่งถ้าทุกประเทศจะเปลี่ยนนโยบายแบบนี้ ก็มีโอกาสสูงมากที่โลกเราจะย้อนกลับไปสู่ยุคที่พูดถึงการสะสมอาวุธและการทหารอีกครั้ง รวมทั้งงานข่าวกรองต่างๆของแต่ละประเทศ ก็จะเน้นกลับไปที่เรื่องการหาข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง และอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ เพราะว่าอาวุธเหล่านี้คือไพ่ใบสำคัญที่จะต่อรองกับนานาชาติได้ และที่น่ากังวลไปมากกว่านั้น หรือเราขอเรียกว่าอาจจะเป็นจุดเสี่ยงที่สำคัญของเรื่องนี้ ก็คือการที่ประเทศเหล่านี้ในปัจจุบันแทบจะไม่มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ หรือมีการพูดคุยกันน้อยมาก น้อยลงไปทุกวัน เพราะว่ามีประเด็นความขัดแย้งกันเรื่องอื่นๆค่ะ ดูจากล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐและจีนเพิ่งพูดคุยกัน ก็ดูเหมือนว่าจะตกลงกันเรื่องนี้ไม่ได้ ไม่ลงตัว สาเหตุที่สหรัฐกับจีนคุยกันไม่ได้ เพราะยังมีข้อขัดแย้งกันเรื่องไต้หวัน เพราะฉะนั้นประเมินได้เลยค่ะว่าสหรัฐกับจีนจะพูดคุยกันเรื่องอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเป็นไปได้ยากมาก นอกจากนี้สหรัฐก็คุยกับรัสเซียไม่ได้เพราะขัดแย้งกันเรื่องสถานการณ์ในยูเครน แน่นอนว่าสหรัฐคุยกับเกาหลีเหนือก็ไม่ได้เพราะว่ามีเรื่องคาบสมุทรเกาหลี เรามาสังเกตดูจริงๆแล้วที่สหรัฐคุยกับเรื่องนี้กับหลายๆประเทศไม่ได้ ก็เป็นเพราะว่าสหรัฐเองนั่นแหละไปอยู่เบื้องหลังหรือคอยสนับสนุนคู่ขัดแย้งทางการเมืองและการทหารของประเทศเหล่านี้ทั้งหมดเลย สถานการณ์ในตอนนี้ทำให้เราสงสัยว่า อเมริกากำลังตกหลุมพรางหรือว่ากับดักของตัวเองหรือเปล่า ที่คอยไปช่วยเหลือด้านการทหารให้กับประเทศอื่นๆ จนทำให้ไม่สามารถควบคุมความขัดแย้งระหว่างประเทศตัวเองกับคู่แข่งสำคัญสำคัญได้ ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งหรือแบบทฤษฎีสมคบคิด อาจจะบอกได้ว่าสหรัฐอเมริกาตั้งใจให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ เพื่อที่จะหาเรื่องเพิ่มงบประมาณด้านการทหารและการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์ที่เป็นการลงทุนสูงค่ะ สรุปได้ว่าตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตามองสหรัฐอเมริกา ที่อาจจะมีนโยบายเพิ่มจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ และขยายขีดความสามารถในการเป็นมหาอำนาจด้านอาวุธนิวเคลียร์มากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าสหรัฐจะทำจริงๆ ก็น่าจะเป็นแรงกระตุ้นให้ประเทศมหาอำนาจอื่นๆทำตาม และประเด็นการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์จะกลับมาเป็นหนึ่งในเรื่องใหญ่ด้านความมั่นคงของโลก โดยมีรัฐบาลชุดใหม่ของสหรัฐเป็นผู้ดำเนินการ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมโลกที่มีความตึงเครียดสูงมากกว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาค่ะ เรื่องนี้มีสถาบันวิชาการ Stockholm International Peace Research Institute ของสวีเดนเขายืนยันแล้ว เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยประเมินว่าอาวุธนิวเคลียร์จะกลับมามีบทบาทมากขึ้นในอนาคต เพราะว่าไปดูกันว่าในตอนนี้ เก้า ประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย มีแนวโน้มที่จะหันไปพึ่งพาอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนประเทศไหนมีหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุด อันดับแรกยังคงเป็นสหรัฐอเมริกา อันดับที่สองคือรัสเซีย ซึ่งทั้งสองประเทศครอบครองหัวรบนิวเคลียร์เกือบร้อยละเก้าสิบของจำนวนที่มีทั้งโลกค่ะ อันดับต่อมาคืออังกฤษ ฝรั่งเศส จีน อินเดีย ปากีสถาน เกาหลีเหนือ และอิสราเอล เรามีข้อสังเกตว่าปัจจุบันเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ได้รับความสนใจมากขึ้นและกำลังกลับมาเป็นประเด็นสำคัญนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงของโลก มีความขัดแย้งแล้วก็ความตึงเครียดในหลายๆจุด รวมทั้งการแข่งขันอิทธิพลของประเทศมหาอำนาจ ที่เสี่ยงจะทำให้เกิดการเผชิญหน้าทางการทหารในหลายๆพื้นที่ด้วย The Intelligence จะยังคงติดตามประเด็นนี้ต่อไปอย่างใกล้ชิด และถ้าหากคุณผู้ฟังมีความรู้หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาด้านการทหารและอาวุธที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะในพื้นที่ไหนของโลก สามารถแชร์ความเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ตอนหน้า The Intelligence จะนำเสนอประเด็นอะไร ฝากติดตามกันด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ